สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวนอกสถานที่นะคะ ก็เลยมาทำคลิป ให้ดูกันว่า บังเอิญอ้อนมาเที่ยวตรงที่มีงานก่อสร้างเขาสร้างเขื่อนสร้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมาเจอหินแบบนี้นะคะ ซึ่งเราคิดว่าหินแบบเนี้ยมันสามารถเอาไปโรย กระถางได้นะ เนี่ยค่ะ ก็เลยเตรียมอุปกรณ์มา นิดนึง บอกแล้วว่าการปลูกแคคตัสนะคะ ถ้าเราประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะ อันเนี้ยอ้อนจะมาทำให้ดูว่าหินแบบเนี้ย ก็สามารถที่จะเป็นหินโรยหน้าได้ โรยกระถาง เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ หลังจากที่เราได้หินแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้อง กลับบ้านไปล้างออกให้ดีๆนะคะ ล้างพวกดินพวก สิ่งสกปรกทั้งหลาย แล้วก็ผึ่งแดดไว้ให้แห้งนะคะ เราถึงจะนำมาโรย กระถางเราได้นะคะ อันนี้ก็ได้เยอะแล้วนะ คนเนี่ย เราไม่ต้องไปซื้อไปหาอะไรเลยนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็มันจะมีสีแบบ ชมพูชมพูหน่อยนะ อันนี้ก็ได้นะคะทุกคนเนี่ย ถ้าเราเอาที่ร่อนที่มีรูเล็กกว่านี้เราก็จะได้หิน เล็กๆสวยๆแบบนี้นะคะ เวลาเราไปไหนมาไหนเราก็ ต้องมองหาพวก วัตถุดิบต่างๆ วัสดุต่างๆที่เอามาทดแทนได้นะคะ เราไม่ต้องไปซื้อหินที่ เขาขายกันหรอก อันนี้ก็สวยเหมือนกัน นี่ค่ะทุกคน มันจะสวยมากเลยนะ เข้าคอนเซปต์เลยว่า มีประโยชน์แล้วก็ประหยัดด้วย ไม่ต้องไปซื้ออย่างเงี้ยค่ะ นี่ดินพวกนี้เยอะแยะมากมายเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันเนี้ย เห็นไหมคะ สามารถใช้ได้เหมือนกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพวกกระถางปลูกแคคตัส หรือว่า ดินปลูกแคคตัส หรือว่าหินโรยนะคะ เราสามารถทำเองได้นะคะ เราไม่ต้องไปซีเรียสว่าหินที่โรยหน้า กระถางอ่ะ มันต้องเป็นหินประเภทนี้ประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถใช้หินประเภทไหนก็ได้ เนี่ยค่ะ ทุ่มเทมากค่ะทุกคน เนี่ย ได้แล้วนี่หนักมาก วันนี้อ้อนเอามอไซค์มานะคะ เตรียมมาเรียบร้อยเลย แล้วก็ตั้งใจจะมา ทำคลิปนี่แหละ จะมีแบบเล็กแบบใหญ่ทุกอย่างมีประโยชน์หมดเลยค่ะ นี่ถ้าเอาไปล้างเสร็จแล้วนะ มันจะเป็นหินสีชมพูส้มๆอ่ะ สวยมากเลย นี่ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ